อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็ที่ผมจะมารีวิวไอตัวที่ เอ สองสี่สี่ นะครับสามดาวสีเขียวนะครับให้ดูด้านล่างนี้นะครับชนะที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับแพ้ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ นะครับเปอร์เซ็นต์การชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวได้ สองจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง mission ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ให้จอดที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับเฉลี่ยเหลือประมาณ เก้า วันนะครับ มาดูในส่วนของปืนกันนะครับ M เงินบวก สิบ ดี นะครับ เอฟเฟกต์ที่บวก เอฟเฟกต์ไฟนะครับแล้วก็ พี เอส จี วัน เงินนะครับบวก สิบ ดี นะครับก็สไนเงินนะครับ เอฟเฟกต์ที่บวก เอฟเฟกต์น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็น บวกแปดนะครับ M เงินอีกหนึ่งกระบอกบวกสองนะครับอ่า Black เอ เค สี่เจ็ด เอส นะครับบวกเจ็ดนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน หมดศูนย์บวกสี่นะครับ ยู ซี ตัวนี้บวกห้านะครับมีไฟเบอร์ พี เอส จี วัน นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อีกหนึ่งกระบอกบวกหกนะครับรถ เอ เค เจ็ดสี่ บวกสองนะครับรถ พี เอส จี วัน เอ วัน บวกหนึ่งนะครับปืนเจ็ดปีนะครับมี คิว พี เอส จี วัน นะครับ เอ็ม สองร้อยเจ็ดปีนะครับ คิว เอส บี เก้าแปด นะครับตัวนี้มี เอ เค เงินนะครับบวกหนึ่งนะครับ เอ เค เงินได้มาจากการเติมครบ สี่พัน บาทนะครับแล้วก็มีหนุมาน พี เอส จี วัน เอ วัน นะครับปืนกีตาร์นะครับแชมเปี้ยน พี เอส จี วัน นะครับอ่ามีคิว เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม มังคี เอ็ม โฟร์ เอ วัน หมดศูนย์นะครับ มี ซองเก้ารูนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับก็เปลี่ยนอาวุธไวห้าสิบวันนะครับเพิ่มช่องอาวุธอีกสิบสองวันนะครับเป้าอีกเก้าวันนะครับ Color Name อีกหกสิบสี่วันนะครับพลังยศอีกแปดวันนะครับเซตเสือสามสิบวันสองเซตนะครับ เอส พี อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด นะครับ point เติมเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสอง point นะครับสามารถนำไปแลกไอเทมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครที่สนใจตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด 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 ศูนย์ นะครับหรือว่าติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ค แอดเพื่อนตัดแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมครับขอบคุณครับ